สวัสดี และพบกันกับ อยู่กันที่ร้าน
% อาราบิก้า
อาราบิก้า
อาราบิก้าเอามันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์หรอ
อาราบิก้า
เหรออาราบิก้า
ใช่ แต่คือไคลแม็กซ์ตอนนี้ที่เราจะเล่าให้ฟังคือ ตอนนี้กี่โมง ไม่ดูไม่ออก
สองทุ่มสิบห้า
สองทุ่มสิบห้า
ใช่
กินอาราบิก้า
เดี๋ยวจะดูว่าคืนนี้จะหลับไหม
รู้หรือเปล่า แคปชั่นอันนี้ต้องมาเลย
ว่า
เรื่องห้าวอ่ะให้เป็นเรื่องของมะพร้าว
นี่
เย้ ตอนนี้ห้าว เดี๋ยวรู้กันว่า เฮ้ย ขนาดสองทุ่ม
คุณต่อแถวยาวมาก
แพลวสั่งอะไรไหม
ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนยังไม่เห็นเมนูเลย
นี่ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ดีว่ะแคปชั่นนี้
เออยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ชอบไปเดี๋ยวไปดูกัน จริงๆหลายคนน่าจะเคยมาแล้ว แต่ตอนนี้คือที่เราทำคือเรา กินตอน สองทุ่มสิบห้า
นั่นแหละ
พี่ก็บอกว่าต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวสองทุ่มสิบห้า ไม่รู้ได้กินกี่โมง
ค่ะ
มาจับเวลากัน
เดินวนหนึ่งรอบพอดีค่ะ
อันไหนลาเต้
อันนี้เป็นอะไรนะ Spanish latte จะหวานกว่านิดนึง สีก็เลยแบบอ่อนๆ ส่วนอันเนี้ยเป็นลาเต้
เราได้กินตอนกี่โมงคะ
ตอนนี้สามทุ่มไม่ใช่สามทุ่มสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งเรามาตอนสองทุ่มสิบห้า
เอาให้แพลวลองคนแรกเลยดีกว่า
เนี่ยเหรอ
ใช่ ให้แพลวลองเลยว่า
ว่า
แพลวจะ
ลองชิมดูอ่ะ
ให้แพลวลองชิมเลย กาแฟแบบแก้วเท่าไหร่นะ180บ้าไปแล้ว
180
มันจะอะไรขนาดนั้นเชียว เอาให้แพลวชิมก่อนเลย
ได้เลย ต้องทำยังไงอ่ะคนก่อนปะ
ต้องคนก่อนเนี่ย
อันนี้เป็น Spanish latte เมื่อก่อนเป็นคนน่ะไม่ค่อยกินกาแฟเลยนะ ลองชิมดูก่อน เฮ้ยก็เข้มอยู่นะ
เข้มเหรอ
เออเข้มอยู่เข้มอยู่ เดี๋ยวเนยลองชิมดู อันนี้แบบเป็น Spanish latte ส่วนอันนี้เป็นลาเต้ ใช่ เป็นลาเต้ธรรมดา กินกันตอนสองทุ่มครึ่งวันนี้จะหลับไหมจ้า เออเราชอบลาเต้มากกว่า
อ่า
ขนาดเขาบอกว่าอะไรนะ Spanish ลาเต้จะหวานกว่าแต่เราว่ามันขมกว่าอยู่ดี ไม่รู้ดิทำไมแต่เราว่าอันเนี้ยอร่อย
A few moments later.
นี่คือผลงานของแพรวแล้วนี่คือผลงานของเนย
เห็นชัด ดูให้หมดดูให้หมดค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวก็แรงเกิน <laughs> โอ้โห เรากินเสร็จตอนเวลา สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
เรากินตั้งแต่สองทุ่มครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งแต่ว่าร้านน่ะปิดสามทุ่ม45
ปิดละ พอดีเป๊ะช่วยเขาปิดร้าน
พอดีเป๊ะ
เฮ้ยแต่กินแล้วง่วง
โอ้
เป็นแค่เราเปล่าวะ เราลองถามคนอื่นว่ากินแล้วง่วงหรือเปล่า
ไม่รู้ แปลกใจมากเลยอะว่าทำไมถึงกินแล้วง่วง
กินแล้วแบบรู้สึก เหมือนกินนมอ่ะ กินนม
เดี๋ยวจะให้ตัดตอนที่แพลวหาวอะ กินแล้วง่วงแปลก แปลกใจ
แปลกเป็นแค่เราหรือว่าเราเพลียจากการไปลอยกระทง
ไม่หรอกจะบ้าเหรอเมื่อกี้เราก็เดินมายัง happy อยู่เลย ยังสั่งกาแฟยังแบบยืนรอถ่ายรูปเออยังดีดอยู่เลยพอดูดกาแฟเข้าไปเท่านั้นแหละ
ยังดีดอยู่เลย
หาวจ้า
<laughs> ง่วง
ตลกตัวเอง
ถ้าแบบสิ่งที่ท้าทายกับการมาอาราบิก้าก็คือการถ่ายรูป
ใช่
<laughs> การหามุมถ่ายรูป
วิว่าไปว่ามานี่เราก็ถ่ายรูปเป็นชั่วโมงอยู่นะ
ใช่ก็คือมันเป็นกาแฟเพื่อการถ่ายรูปโดยเฉพาะไม่ใช่กาแฟเพื่อการกินในการทำงานหรืออะไรมันคือสุนทรียะ
เออ เออ
อย่างหนึ่งเพราะว่า
อันนี้คือการกินครั้งแรกด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่าแต่ละคนเข้ามาเขาต้องถ่ายรูปแล้วเขาก็จะใส่เสื้อผ้าโทนสีขาวสีดำหรือแบบสีอะไรที่มันเป็นแบบสีเรียบๆแต่เราสองคนนั้นฮัลโหล ฮัลโหลฮามาเลย ก็
มาเลยจ้ะ
มันเป็นความ challenge อย่างหนึ่งนะในการถ่ายภาพในการหามุมซึ่งมันมีมุมภาพหลายมุมมากๆเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเก็บให้ครบทุกมุมอะมาครั้งเดียวก็น่าจะไม่พอหรอก
อืม
หรือมากลางวันก็น่าจะถ่ายไม่ได้เลย
ใช่คนเยอะ
นี่ขนาด เรามาตอนดึกอะเรายังแบบว่า
ตอนที่จะปิดร้านแล้วนะ
มันมีความท้าทายใช่เป็นความท้าทายดีกว่าในการมาถ่ายรูปที่นี่ แต่ว่าหลายคนเราเห็นหลายคนแบบภาพสวยมาก
เออ
แบบเขากล้องตัวใหญ่ๆมาเลยถ่าย อะไรเงี้ยแล้วแบบมีมุมที่เหมือนเขา study มาแล้วอะ
ก็ เดี๋ยวลองดูว่ารูปเราเป็นยังไงเนี่ย
รูปเราก็แบบแค่รูปเซลฟี่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวลองดู
เด็กๆ baby แบบว่าบางคนที่เขาใช้กล้อง full frame มาเลยมาถ่ายเลยก็แบบเหมือนแบบถ่ายปุ๊บละลายหลังสีขาวๆวิ่งวิ่งวิ่งอย่างงี้ไม่มีมีแต่กล้องมือถือตอนนี้ฟูจิมีถามว่าใช้ไหมไม่ใช้
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ากาแฟมันง่วง
ไหนบอกจะช่วยทำงานถึงเช้า
ดูตาจะเป็นสไลด์เลยเห็นไหม
ไหนบอกทำงานถึงเช้าเลยวันนี้
ตาก็เยิ้มเลย
ก็วันนี้แหละ ถ้าจะมาอาราบิก้า ร้านเปิด10 โมงปิด 3 ทุ่ม 45
ใช่
เตรียมเสื้อผ้าไม่พร้อมเตรียมกล้องให้พร้อมเตรียมผ้าให้พร้อมเตรียมช่างภาพให้พร้อม
เคลียร์พื้นที่ในการถ่ายรูปด้วย
เคลียร์พื้นที่ให้พร้อมแล้วโพสปุ๊บถ่ายปุ๊บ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 ได้แน่นอนเพราะว่าเราเห็นหลายคนถ่ายสวยมาก
เออ
แต่คือเราสวยมาก หรือบอก5 4 2แชะอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบเพื่อนร่วมเฟรมเยอะแยะมากมายบาบา
เออเพียบเลย
และนี่ก็เป็นที่ไหนอะไรดี กับ อาราบิ ก้า
ช่วงอะไรนะช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ไม่มีชื่อก็เป็นช่วงนี้ก็คือไม่ใช่ขึ้นอย่างหกช่วงนี้เปลี่ยนไปแล้วเป็นอะไรอร่อยแพรวก็ว่าอร่อย
มีขึ้นอย่างงงไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องทำไม่เหมือนอะไรอร่อยแพรวก็ว่าอร่อย
ตอนเนี้ยกินอะไรง่วงแค่ว่าอาราบิก้านี่แหละง่วงอย่าลืม ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
แค่ไลค์ก็ได้ไม่ต้องแชร์ก็ได้แค่ไลค์ก็ได้ก็ดีใจแล้วให้เป็นกำลังใจต่อจะได้หาอะไรมาแจกกัน
เออ เออ เนาะ
ไม่งั้นไม่มีกำลังใจเอาของมาแจกแล้ว
<laughs> โอเคไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย